หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ คนอื่นเขาเลี้ยงวัวนะครับ ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะครับ ของผมใช้เลี้ยงหมูนะครับ พี่น้องครับ พอ ท่านมาเกี่ยวนะครับ เอาไปให้หมูนะครับหมูป่านะครับ ทำปุ๋ยนะครับส่วนตัวนี้เป็น นรกจักรพรรดินะครับ นี่เปียนรกจักรพรรดินะครับ แตกต่างจากปากช่องหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นไร่มันนะครับ ครับ มันสำปะหลังนะครับพี่น้องครับดินแดงนะครับ นะครับตรงไหนว่างก็ปลูกแทรกๆไปครับ ทำอย่างเดียวก็ไม่พอกินนะครับ ผสมผสานไปนะครับ เขาก็อยู่ของเขาได้นะครับ หญ้าหวานนะครับ เป็นตัวอื่นน่าจะตายไปแล้วนะครับ หญ้าหวานเขาแทรกอยู่ได้ครับ ดูครับ อยู่ได้ครับ นะครับอาหารหมูของผมนะครับ แทรกจาก ดินที่เหลือเนี่ยแหละครับ ไม่หมดหรอกครับพี่น้องครับ ยุงเยอะครับ <coughs> ดินแดงนะครับ ช่วงนี้เห็ดโคนกำลังขึ้นนะครับ เห็ดโคนดินแดง ดินอย่างนี้เขาปลูกทุเรียนนะครับ ครับ ยังไม่ได้เอามาลงนะครับ ส่วน ทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหมูก็ อีกสัก สิ้นเดือนก็น่าจะ ได้ขยับขยายแล้วครับ เอาตอนนี้ตัดกองไว้ทำปุ๋ยหมักนะครับ หญ้าหวานบ้างข้าวโพดบ้างนะครับ ตอนนี้ผักขมนะครับ เอาไว้ทำอาหารหมูนะครับ หญ้าหวานนะครับก็ แทรกๆไปครับ ตามสภาพ นะครับ ผักขมนะครับ มันสำปะหลัง เนี่ยครับผักขมใหญ่ครับ เก็บให้เม็ดมันโรยนะครับ ได้ขึ้นมา <coughs> YouTube บ้านๆนะครับ บันทึกเรื่องราวการทำงานนะครับ ไม่ได้ไป หา ไล่บันทึก ของคนอื่นนะครับภาษา ราชการนะครับที่ อาศัยเวลาว่างมาทำนะครับ นะครับพี่น้องครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสวนเฟื่องฟ้านะครับ เฟื่องฟ้าที่เขาเอาไปใช้เสียบยอดนะครับเพื่อ เป็นไม้มีมูลค่านะครับ ของผมนะครับ เอาสาระไม่ได้ครับ บ้านๆนะครับดูครับ ทุกตารางนิ้วเป็น พืชที่ใช้ เป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ พริกนะครับ ไม่สวยครับนี่กี่กองงอ นะครับ แนวหวานนะครับขออภัย แกว่งกล้องเร็วไปนิดนึงนะครับ เป็นชะอมนะครับเค นะครับ พริกขี้หนูนะครับ ยาหวานนะครับ ลืมไปนะครับเนี่ย ให้ดูต้นผักหวานนะครับ ครับ มะกรูดนะครับ แล้วก็มี พริกนะครับ หญ้าหวานนะครับแล้วก็พริกนะครับ แล้วก็มี มะขามนะครับ เอาเวลา ใส่ต้มใส่แกงนะครับก็ ทำไปนะครับ เอาสาระไม่ได้นะครับ ดูแล้วก็ไปยุกเอานะครับ ภาษา คน ทำเกษตรนะครับบ้านๆนะครับมีหลากหลายมุมนะครับ พิกัดตรงนี้ที่ บ้านหนองหัวแรตนะครับ ตำบล หนองหัวแรตนะครับอำเภอหนองบุญมาก จังหวัด นครราชสีมานะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ